สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับขอแสดงความยินดีกับคนที่ไปเพื่อนบ้านดูเห็นและไม่ซื้อก็มีนะในชุดสูตรหกคู่ชุดวัดใจครับสูตรหกคู่ชุดวัดใจเนี่ยเข้ามาสองงวดติดๆแล้ววันพุธที่สามธันวาคมที่ผ่านมาเข้าสามเจ็ดนะครับแล้ววันศุกร์ที่ห้าธันวาคมเข้าตัวกันสี่ห้าวันจันทร์ที่แปดธันวาคมเนี้ยเดี๋ยวตามต่อนะแต่ว่าใครเห็นบ้างนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเรามาให้ก่อนสักสองสองคู่ดีไหม <laughs> ให้ก่อนสองคู่เผื่อเผื่อแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ที่ดูอยู่อาจจะไปจิ้มเผื่อไว้นะเผื่อไว้อาจจะไปจิ้มก่อนนะครับทีนี้ สองคู่นี้นะครับมีตัวไหนบ้างก็คือผมให้ไปหนึ่งศูนย์กับ สามห้า หนึ่งศูนย์กับสามห้านะ ให้หนึ่งศูนย์กับสามห้าสองคู่นี้ก่อนเดี๋ยวชุดเต็มค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วก็จะมาชุดเน้นๆอีกทีหนึ่งถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเอาเป็นว่านะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีสนมนิววาไรตี้แล้วก็เพจในเครือด้วยนะครับรวยรวยเฮงๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ